สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Zim Zim DIY สำหรับวันนี้นะฮะที่เพื่อนๆเห็นกล่องตัวนี้ แน่นอนครับว่าผมจะมารีวิวแอมป์จิ๋ว ตัวนี้นะเป็นแอมป์จิ๋วของทางค่าย Wuzhi นั่นก็คือรุ่น ZK-1602 รหัส หนึ่งหกศูนย์ เราคาดเดาว่าน่าจะมาจากกำลังขับของเขานะครับ ที่มันสามารถขับได้ หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์ และตัวมันเองมีสอง Channel ก็เลยกลายเป็น ZK-1602 นั่นเอง ถือว่าแอมป์จิ๋วตัวนี้นะประยุกต์ต่อได้สองแบบ นั่นก็คือแบบสอง Channel สเตอริโอ และก็ต่อแบบ Bridge Mono ให้กำลังวัตต์มากถึง สองร้อยยี่สิบ วัตต์เลยทีเดียวครับ เขาก็จะใช้เป็น ไอ ซี ที ดี เอ เจ็ดสี่เก้าแปด อี ก็คือเป็น ไอ ซี ตัวเดียวกันกับ ZK-HT21 หรือว่าแอมป์สายบ้าพลังที่หลายๆคนชอบนั่นแหละครับ หนึ่งกล่องนะก็จะประกอบไปด้วย volume และก็ตัวบอร์ด เขามีให้แค่นี้เลยครับ บอร์ดก็ไม่ใหญ่มากนะครับ ความยาวก็ประมาณ สิบสี่ เซน ความกว้างก็ประมาณ เจ็ด เซน ก็ถือว่าเขาน่าจะมีความตั้งใจที่จะทำเป็นแอมป์ขับซับนั่นแหละครับ สังเกตได้จากกำลังวัตต์ของมันนะที่ให้มาเยอะพอสมควร สำหรับด้านหลังก็ไม่มีอะไรครับ สวยงามตามสไตล์ Wuzhi Input เสียงก็สามารถต่อเข้าได้สองช่องทาง นั่นก็คือปลั๊กสาม pin ตรงนี้ และก็หัวเสียบที่เป็นช่อง อาร์ ซี เอ เพื่อนๆก็เลือกเสียบช่องใดช่องหนึ่งนะครับ เพราะว่าสัญญาณทั้งสองฝั่งเนี่ยมันจ้ำถึงกัน ถ้าต่อพร้อมกันนะ เดี๋ยวมันจะชนกันครับ ส่วน volume ก็จะเป็น volume เร่งลดเสียง ไม่สามารถเปิดปิดเครื่องได้นะครับ เนื่องจากแอมป์จิ๋วรุ่นนี้ พอเราป้อนไฟไปปุ๊บเนี่ย เครื่องมันจะทำงานปั๊บเลยครับ เราก็ใส่ปุ่ม volume ให้มันไปเลย เดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่ดูภาพรวมกันก่อนนะครับ เขาก็จะมีซิงค์พัดลมระบายความร้อน ตัวดำๆที่เพื่อนๆเห็น ก็คือตัว L หรือว่าตัวเหนี่ยวนำนั่นเอง รุ่นนี้เขาก็จะใส่กล่องเข้าไปด้วย เพื่อป้องกันสนามแม่เหล็กไม่ให้ไปรบกวนอุปกรณ์อื่นๆ ส่วนตัวสีแดงๆนะมันก็คือ C แบบไม่มีขั้ว จะเป็น C ค่าน้อยๆนะ แต่แรงดันเยอะ ส่วน C ตัวสูงๆเนี่ยก็จะเป็น C ของแหล่งจ่าย เขาต่อในลักษณะขนานกันนะครับ ต่อขนานกันก็จะได้ค่าการเก็บประจุเพิ่มเติม เขาขนานกัน สี่ ตัว ตัวละ หนึ่งพัน ไมโคร ก็จะรวมกันได้ สี่พัน ไมโครฟารัดครับ ด้านหลังสุดก็จะเป็นขั้วต่อ ก็จะมีอยู่ สาม ช่อง นั่นก็คือลำโพงซ้าย ลำโพงขวา และก็ไฟเลี้ยงจะอยู่ตรงกลางครับ ด้านหลังเขาก็จะเขียนระบุว่าไฟเลี้ยงเท่าไหร่ อย่างตัวนี้รับแรงดันได้ สิบห้าถึงสามสิบห้า โวลต์ครับ ผมก็จะถอดซิงค์ออกมาให้เพื่อนๆได้ดูครับ ใต้ซิงค์ก็จะเจอกับขุมพลังของเขา นั่นก็คือ ไอ ซี เบอร์ ที ดี เอ เจ็ดสี่เก้าแปด อี กำลังขับสูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์ต่อ หนึ่ง Channel ที่โหลด สี่ โอห์ม และก็ไฟเลี้ยง สามสิบหก โวลต์ แต่ถ้าหากเราต่อเป็นโมโน กำลังขับก็จะได้ถึง สองร้อยยี่สิบ วัตต์ ที่ลำโพง สาม โอห์ม ผมขอย้ำนะที่ลำโพง สาม โอห์ม และก็มีเงื่อนไขที่ไฟเลี้ยง สามสิบหก โวลต์ สำหรับประสิทธิภาพการทำงานของ ไอ ซี ตัวนี้ก็คือ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามารถเซตเกณฑ์การขยายได้ถึง สี่ รูปแบบ ส่วนฟังก์ชันอื่นๆที่น่าสนใจก็อย่างเช่น หนึ่ง ลดเสียงรบกวน สอง มีระบบ Protection สาม มีระบบป้องกันเมื่อ ไอ ซี ร้อนจัด ถ้าเรามาดูเส้นกราฟของระบบสเตอริโอ เปรียบเทียบระหว่างค่ากำลังวัตต์กับค่าแรงดัน ถ้าใครอยากได้เสียงดีๆเน้นเสียงคุณภาพ ให้อ้างอิงจากเส้นกราฟที่อยู่ล่างสุดครับ ก็คือถ้าเราป้อนไฟ สิบห้า โวลต์ เปิดไม่เกิน ยี่สิบห้า วัตต์ เสียงก็ยังมีความใสแจ๋ว เหมือนต้นฉบับเป๊ะๆ ก็ได้ค่าความผิดเพี้ยน ที เอช ดี เพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนไฟที่ สามสิบห้า โวลต์ ถ้าเปิดไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ค่าความผิดเพี้ยนก็จะไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน ก็สรุปได้ว่ายิ่งไฟเยอะ ยิ่งเปิดดัง เสียงก็จะไม่เพี้ยนเยอะนั่นเองครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเส้นกราฟทางฝั่งโมโนนะครับ สังเกตได้จากไฟที่ สามสิบห้า โวลต์ มันขับได้มากถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วัตต์ โดยที่ค่าความผิดเพี้ยนเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับ ส่วน ไอ ซี ตรงนี้นะที่เพื่อนๆเห็นที่จริงมันคือ CPU ขนาดเล็กของ อาร์ม นะครับ เจ้าตัวนี้มันฉลาดพอสมควรเลยครับ หลักๆเลยก็คือ หนึ่ง มันสามารถควบคุมพัดลมให้มันเป็นแบบออโต้ได้ ก็คือถ้า ไอ ซี มันร้อนมากๆนะ จนถึงจุดๆหนึ่ง พัดลมมันก็จะหมุนเองอัตโนมัติ แต่ถ้ามันไม่ร้อนมันก็ไม่หมุนครับ ส่วนวิธีการเปิดมันก็จะสัมพันธ์กับปุ่มสวิตช์ตรงนี้ ปุ่มสวิตช์ที่สามให้ดันลงล่างครับ มันก็จะเป็นโหมดออโต้ แต่ถ้าเราเลื่อนขึ้นหรือดันสวิตช์มาที่ on พัดลมมันก็จะหมุนติดตลอดเวลาโดยที่ไม่สนใจใคร เดี๋ยวผมจะเอาลงไว้ที่เดิมก่อนนะครับ และ สอง CPU ตัวนี้สามารถทำเป็นแบบ Bridge บี ที แอล ได้ วิธีการเปิดก็คือดันสวิตช์สองขึ้น เลื่อนเป็น on ครับ แต่เดี๋ยวผมก็จะเอาลงไว้ที่เดิมก่อนนะครับ ส่วนอีกสวิตช์หนึ่งนั่นก็คือสวิตช์ที่หนึ่ง มันมีหน้าที่ไว้สำหรับปรับ gain ขยาย ถ้า gain ปกติมันจะอยู่ที่ สามสิบสาม จุดหนึ่ง ดี บี แต่ถ้ามัน on นะ มันจะ boost ขึ้นมาที่ สามสิบห้าจุดหก ดี บี ครับ เหมาะสำหรับขับซับก็จะได้กำลังวัตต์ที่สะใจมากยิ่งขึ้น แต่ผมก็จะเอาลงไว้ทั้งหมดก่อนนะครับ เพราะว่าผมจะ test ค่าเดิมๆของทางโรงงานที่เขาให้มา โดยผมจะทดสอบกับลำโพงสเตอริโอซ้ายขวา สี่ โอห์ม หนึ่ง คู่ ต่อให้มันเรียบร้อยเลยครับ ส่วนไฟเลี้ยงผมก็จะใช้เป็น switching ดันไฟโดยใช้ step up ยี่สิบ แอมป์ ไฟชุดแรกผมจะตั้งไว้ที่ สิบห้า โวลต์ครับ และก็ต่อผ่านแจ็ค อาร์ ซี เอ สามจุดห้า ตัวนี้ ลองไปฟังเสียงกันครับ กำลังขับของมันนะก็ขับแรงๆเหลือๆ เสียงก็คล้ายๆกับตัว HT ยี่สิบเอ็ด นั่นแหละครับ เพียงแต่มันปรับทุ้มปรับแหลมไม่ได้แค่นั้นเอง ต่อไปนะไฟที่ยี่สิบห้าโวลต์ ตอนนี้รู้สึกว่าเสียงจะใสขึ้น และเสียงก็หนักแน่นขึ้นพอสมควรเลยครับ แสดงว่าแอมป์ตัวนี้นะมันชอบไฟที่มันสูงๆ ต่อไปทดสอบที่ไฟ สามสิบห้า โวลต์ ผมจะใช้เพลงเดียวกันหมดเลยนะครับในการทดสอบ ไฟที่ สามสิบห้า โวลต์ก็ไม่ได้ต่างจาก ยี่สิบห้า โวลต์เท่าไหร่ในความรู้สึกผม ต่อไปนะไฮไลท์ของเราก็คือการขับซับนั่นเองครับ ในกรณีที่ใช้ สอง ดอก เพื่อนๆสามารถต่อซับให้มันขับแยกข้างละดอกได้เลยนะครับ แต่ความแรงก็จะไม่มาก แต่ในกรณีที่ใช้ดอกเดียว voice คู่เหมือนผม ก็สามารถต่อ voice ข้างละหนึ่ง channel ตามรูปนี้ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นการต่อออกมานะครับ voice ใคร voice มัน ถ้าต่อออกมาจากตู้มันก็จะมีลักษณะประมาณนี้ครับ โหมดนี้นะผมจะให้พัดลมเนี่ยมันทำงานตลอดเวลา และต้องเปิดโหมด Bridge บี ที แอล ด้วยครับ เมื่อเรากำหนดแบบนั้น Input ฝั่ง R มันก็จะกลายเป็น Bridge โดยปริยาย สังเกตจากตัวอักษรข้างในวงเล็บ เพราะฉะนั้นฝั่ง L เนี่ยจะไม่ได้ใช้งาน และเราก็สามารถถอดออกได้เลยครับ ที่ไฟ สามสิบห้า โวลต์ เดี๋ยวผมจะเร่งวอลลุ่มขึ้นเลยนะครับ แต่สังเกตไหมครับว่ามันจะเป็นเสียงรวม มันไม่ได้เป็นเสียงซับอย่างที่เราต้องการ เพราะฉะนั้นเราจะต้องต่อกับเสียงที่มันมีการปรุงแต่งมาแล้ว หรือตัดเฉพาะความถี่ต่ำออกมาใช้เพียงอย่างเดียว อย่างเช่นซับจากปรีแอมตัวนี้ เราก็ต่อเข้าไปเลยครับ ผมจะปรับที่ปรีให้มีความถี่กลางๆ วอลลุ่มกลางๆ ไปฟังเสียงกันครับ เนี่ยก็ถือว่าแรงสั่นจนทุ่งสะเทือนเลยครับ ต่อไปลองที่ความถี่ต่ำสุดดูครับ สำหรับไฟที่ สามสิบห้า โวลต์ ก็ถือว่าเร่งได้มันมือพอสมควรเลยนะครับ ก็ถือว่าสั่นสะเทือนไปถึงเพดานของผมแล้วครับ ส่วนนี้นะก็คือเพลงที่มันเบสต่ำๆ เบสลึกๆ ผมไม่สามารถเปิดให้เพื่อนๆฟังได้นะครับ เพราะว่าติดลิขสิทธิ์พอเราเพิ่มเกณฑ์ขยาย มันก็จะยิ่งดังขึ้นไปอีกครับ ถ้าใส่ในลำโพงบลูทูธ เพื่อนๆก็เพียงแค่หาลำโพงที่มันตอบสนองดีๆ แล้วก็ดันไฟให้มันสูงๆหน่อย ก็ถือว่าจบเลยครับ แต่ก็จะมีอีกวิธีหนึ่งนะที่เราสามารถต่อซับได้ นั่นก็คือการขนาน voice ให้ได้ สอง โอห์ม โดยการต่อ voice ของลำโพงให้ลบชนลบ ต่อบวกชนบวก ออกมาเป็นสาย สอง เส้น แล้วก็มาขนานกันที่แอมป์อีกทีหนึ่งครับ เนี่ยเสียงที่ได้ก็ถือว่าหนักแน่นเลยทีเดียวครับ ถึงแม้ว่ามันจะแรง แต่ผมก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับ เพราะว่าแอมป์มันทำงานหนัก และเขานะก็ไม่แนะนำให้ต่อที่โหลดต่ำกว่า สอง โอห์มด้วยครับ ก็ถือว่า ZK-1602 ตัวนี้เป็นตัวแรง แถมยังฉลาดอีกด้วย ถ้าหากใครสนใจสินค้าตัวนี้ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะครับ ก็จะเป็นของแท้ส่งในไทย ได้รับของรวดเร็วทันใจภายในไม่กี่วันครับ สำหรับคลิปต่อไปผมก็จะลองต่อแอมป์ตัวนี้เข้ากับแอมป์จิ๋ว ZK ที บี สอง หนึ่ง เอฟ ดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไง อาจจะได้เพิ่ม Op Amp บอร์ดแดงตัวนี้เข้าไป เดี๋ยวยังไงเพื่อนๆรอติดตามได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอสาธิตไว้แค่นี้ก่อน ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ตามรับชมครับ